องทำร้ายซองเขา
นี่แหละครับนิสัยฝั่งนั้นทำอะไรไม่ได้ก็จะมีคนไปกดรายงานช่องเขาครับ
ระดมคนระดม
ระดมคนระดมมวลชนไง
อืม
อ่านี่แหละครับไม่รู้ว่าใครใจบาปไม่รู้ใครชั่ว ชั่วช้านะครับ
ใช้วิธีสกปรก
ใช้วิธีสกปรกมึงนั่นแหละเลวที่สุด การอะไรการที่มึงไม่พูดความจริงเขายิ่งเอาหลักฐานออกมาตบหนังหน้า ถ้าพูดความจริงใครจะออกมาตบหนังหน้าล่ะ ของแม่นางเอกอ้าวเขาพูดความจริงแล้วเขามาตบหนังหน้าไหมล่ะ ถ้าแม่นางเอกพูดไม่จริงเขาก็มาตบหนังหน้าเหมือนกันเขาจะ ให้ FC ตาสว่างอยากให้ FC รู้ความจริงไง
ใครโกหกคนนั้นก็โดนแหละเขาคือเขามาตีแผ่ความจริง
ใช่ไหมล่ะ ใช่ เขาเอามาตีแผ่ความจริงไงจะไปโกรธไปเกลียดเขาทำไม ฮะ มันจะเป็นอะไรกันนักกันหนาใช่ไหมล่ะ เอออยากให้สังคมคลุมเครือแบบนี้เหรอไม่อยากให้เขารู้ความจริงว่าแต่ตัวเองถูกฝ่ายเดียวฝ่ายเดียวนี่นะ ถ้ามึงชนะมึงชนะแบบไหนเขาก็อยากรู้ไง เพราะอะไรศาลตัดสินเรียบร้อยแล้วใช่ไหมในชั้นอุทธรณ์ใช่ไหม มันก็สามารถออกมาเปิดเผยได้ เพราะว่าคำตัดสินมันเป็นที่ที่สุดแล้วใน ศาลอุทธรณ์ใช่ไหม เออเขาก็ออกมาเปิดได้ แล้วฎีกาก็ว่ากันใหม่ทีนี้กลัวไงครับกลัวความลับออกไง เห็นไหมครับก็ได้ไม่ออกมาดิ้นมาลนทีนี้ เป็นแบบนั้นไง ถึงจะไประดมคนไปรายงานช่องเขา มึงนั่นแหละยิ่งเหี้ยยิ่งเลวกว่าเขาอีก ถ้าเขาบอก ให้คนไประดมคนไปรายงานช่องมึงล่ะเขาพูดเขาไม่มีเขาไม่มีแบบนั้นหรอกรับความจริงไม่ได้ไงครับ กลัวเขาออกมาพูดความจริง
เห็นแต่ฝ่ายนั่นล่ะ เห็นแต่ฝ่ายนั้นแหละที่
ใช่เห็นแต่ฝ่ายนั้นไง
เออาก็โอ้โห
ครับ
ให้ไปกดรายงานช่องให้ไปกดราย่งานช่องไปทำลายช่อง
ใช อืม ใช่
สอนหดวิธีกดรายงานหุ่นน่ะนะเออวิ
ใช่ ถ้าตัวเองเก่งถ้าตัวเองบริสุทธิ์ใจก็เอาความจริงมาหักล้างกับเขาใช่ไหมล่ะ
กระจอก
สู้กันด้วยอะไรสู้กันด้วยความจริงไงสู้กันด้วยหลักฐานใช่ไหมล่ะพี่น้อง FC นี่แหละครับนะ สิ่งที่สิ่งที่ผมพูดมันไม่ได้เอาด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้เอาด้วยมนต์ก็ด้วยคาถา ทีนี้เห็นไหม เห็นพฤติกรรมของมันไหมครับพี่น้อง ชัดเจนไหมทีนี้ เห็นไหมเมื่อแม่นางเอกออกมาตอบโต้เมื่อวานปั๊บมันโทรหาอัยการปุ๊บเลยทีนี้ ส่งเรียบร้อยแล้ว อืม นี่นะคะ อีปลาร้าตัวนั้นค่ะออกมาพูดค่ะกูส่งให้อัยการเรียบร้อยแล้วค่ะ มึงไม่รอด อืม มันเข้าทางกูเลยทีนี้เห็นไหมล่ะ นี่ กูก็เพิ่งรู้ว่าเหตุจูงใจที่มึงโกรธมึงเกลียดกู กูก็เพิ่งรู้วันนี้แหละ นะ กูส่งให้อยก.เรียบร้อยแล้ว เขาก็บอกว่าเยี่ยมมาก อยก.ก็บอกกูมาด้วย อืม มันจะ ลง เหมือนศาลอุทธรณ์นั่นแหละฎีกานะ ประหารชีวิตแน่นอนทีนี้มึงโดนแน่ อืม นั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี คนใจดำอำมหิต จะเอาชนะฝ่ายเดียว ไม่รู้ผิดชอบชั่วดีทีนี้เอาดันดันแปดร้อยไลค์ นะครับเหลืออีกสี่สิบไลค์ครบแปดร้อยไลค์ นะครับมันเป็นแบบนั้นชีวิตนางไม่มีอะไรที่เป็นความจริง ใช่ครับไม่เป็นอะไรความจริงสักอย่างเพราะเขามาตบหนังหน้าโกรธแค้นเป็นปืนเป็นไฟ อยากให้เขาอะไรไม่มีช่อง ไม่อยากให้เขาเอาเอกสารออกมาเปิดเผยเห็นไหมครับพี่น้อง
ไม่มีพื้นที่ออกมาอัด
เอฟซี ใช่นะ แล้วกลัว เอฟ ซี กลัวคนทั่วโลกทั่วประเทศรู้ความจริงไง อ่า นะ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ใช่ไหมล่ะ อืม มันเป็นแบบนั้น นะครับ เห็นไหมล่ะมันเก็บหมดทุกสิ่งทุกอย่างมันใส่ใจไง นิดๆหน่อยๆมันส่งปั๊บเลยส่งปั๊บเลย ส่งให้อยก.เลยเห็นไหม เออไม่ได้ธรรมดานะ มันยังให้เขาออกมาพูดก่อนไงมาพูดแรงจูงใจก่อนเห็นไหม
ถ้าเราจะไปแก้ว่าเราไม่ได้ทะเลาะกันกับมัน
เออ ใช่เราจะไปแก้ว่าเราไม่ทะเลาะ
ไม่ต้องแก้ ว่านั่นแหละเป็นยิ่งเป็นเหตุยิ่งเป็นเหตุให้ไอ้นั่นว่า
อืม ใช่ ใช่ <coughs> นี่ไง มันก็เลยเชื่อมโยงให้เป็นแรงจูงใจให้ได้เลย ทั้งๆทที่พ่อพระเอกกับบักไหลนี่ทะเลาะกัน แล้วทีนี้ มันก็อะไร มันมันพูดว่าเหมือนมันเนี่ยเป็นตัวเสี้ยมตัวยุตัวแยง แล้วทำให้ตากับยายเนี่ยไปด่าพ่อพระเอกแม่นางเอกแล้วพ่อพระเอกก็โกรธเกลียดมันทีนี้ว่ามันเป็นตัว สร้างเรื่องสร้างราว
ว่าแค้นว่าอะไร
ว่าแค้นนั้นแค้นนี้มันก็เพิ่งรู้ไงเห็นไหมครับ มึงอย่ามาเสียแซงเลย
ก็ เป็นนางเอกทันที
เป็นนางเอกทันทีเลยว่าเขาใส่ร้ายเห็นไหมบทโศกขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหม อืมมันเป็นแบบนั้น ถ้าไปแก้เรื่องนี้นะครับมันแก้ไม่ได้หรอก แก้ไม่ได้ แก้ไม่ได้เลยเรื่องนี้นะครับ เอฟ ซี พยายามเชื่อมพยายามโยงเลยเห็นไหม นะก็เลยมีแรงจูงใจในการก่อเหตุไง อะไรนี่ อะไรพี่รถมันลือไปว่าคำพูดทุกไลฟ์มันก็เก็บส่ง เหมือนกันรวมถึงแม่นอกไส้ ที่ด่าหัวหน้าศาลไปหยอกๆฮะ อืมมันเป็นแบบนั้นไง
นี่แหละเราก็ต้องขยันแหละ
เออเราต้องขยันนะ
บางครั้งเราอ่ะอย่าอย่าเฉยนะ
อืมเราต้องขยันนะเราต้องใส่ใจนะ
ใจใจนะ
มีอะไรเก็บ อะไรละนิดละหน่อยเห็นไหมมันเก็บหมดเลยนะมันดูอะไรที่เป็นประโยชน์
อืม แมนเดเสยอยู่นะ
อืมไม่ใช่ว่านิ่งเฉยไม่ได้นะไม่ไม่ได้นะ
เห็ดอย่างอื่นเจ๊กอยู่นั่น
อืมไม่ใช่ว่าอันนั้นเรามีอะไรก็เก็บส่งเก็บส่งเลยอะไรที่เป็นประโยชน์
อืม มอนิเตอร์ไว้เลยจ้ะเออ
ใช่ ใช่ นะครับ เก็บไว้เลย เหมือนกับไอ้หนุ่มคูโบต้ามาพูดก็เอาเก็บทรงเก็บทรงอะไรที่เป็น เป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์เก็บไว้ก่อนแหละนะให้เขาดูก่อน บางครั้งอาจจะเป็นผลดีกับเรา นะครับอืมเอาดันดันเก้าร้อยไลค์นะครับนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้รู้จิตใจคนด้วย นะครับว่าเป็นแบบนี้เนาะ โอ้ยบอกว่ายุแยงแล้วเขาโกรธเขาเลยทำแบบนั้นใช่ มันบอกว่าเขาโกรธแล้วเขาก็เลยทำกับตุ๊กตาเรื่องเครื่องสับมะพร้าวนี่ไง มันบอกว่าแม่นางเอก
เขาไม่ได้เขาไม่ได้อันไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่ามีทะเลาะกันโดยตรงนะเขาคิดว่าทางนี้นะคิดว่ามันเป็นต้นสายปลายเหตุ
อืม ใช่ ใช่
เออมันก็ก็เลยโกรธแค้นมัน
อืมก็เลยโกรธแค้นมันเป็นต้นสายปลายเหตุไง
อืม ที่ทำให้อันที่ทำให้พ่อเอกแม่ในพ่อเอกแม่เอกนี่ทะเลาะกันกับทะเลาะกับครอบครัวใหญ่ทะเลาะกันกับอันบักไหล
ใช่ ตายายด้วยทีนี้
เออ แล้วก็ตายายด้วย
นั่นไง
เออแล้วเขาก็มันมานั่ง มาคิดว่าต้นสายปลายเหตุคือคืออีนี่ใช่ไหม
อืมใช่
และก่อเหตุการก่อเหตุก็เหมือนกับว่าแค้นเรื่องนี้
ใช่
อืม
นั่นไง มันเป็นแบบนั้นไง พี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมมันพยายามเชื่อมมาโยงหรือประโยงพยานก็ มันพยายามเชื่อมโยงกันให้มันได้ไงเห็นไหม
เอามาโยง
มาโยงมานั่นมานี่ให้ได้เลยเห็นไหมวิธีการของเขาเห็นไหม นี่ไงครับ ขนาดไม่ไม่มีใครเห็นนั่นน่ะเขายังเอาได้ครับพี่น้อง เอฟ ซีเห็นไหม
ดังนั้นอ่ะเราต้องหาหลักฐาน
ใช่
หาหลักฐานหลังจากที่มีเหตุนั้นแล้วอ่ะเรายังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับมัน
ใช่ ใช่เราต้องหาหลักฐานว่า
อืม ยังไปมาหาสู่กันยังช่วยเหลืออืม
หลัง หลังจากนั้น มันไม่เป็นแบบนั้นนะนี่นะเรายังไปมาหาสู่กันไปนั่นกินข้าวด้วยกันอย่างนั้นอย่างนี้
อืม เออมีความสัมพันธ์ที่ดีเออต้องแบบนั้น
ไม่มีนั่นมีความสัมพันธ์ แล้วไม่ใช่ว่าเกิดเรื่องเกิดราวมีเรื่องนี้เราไม่ได้คุยกันอย่างนั้นมันไม่ใช่
เออเรายังยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
ใช่ครับเราต้องแก้ตรงนี้ให้ได้มันไม่ใช่อย่างที่เขาพูดนะ
ไม่ใช่ว่าไปหาหลักฐานในเรื่องเกี่ยวกับสับมะพร้าวนะต้องไปหาต้องไปหาหลักฐานความสัมพันธ์หลังจากที่เกิดเห่ตุนั้นว่า
ใช่ ไม่ต้องใช่ ใช ต้องหาความสัมพันธ์
อืม
หลังจาก อ่าหลังจากการเกิดเหตุ
มีมีเรื่องอันนี้แล้ว
ใช่
ว่ายังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันยังไปมาหาสู่กันไปตลาดนัดด้วยกันไปคลองถมด้ว่ยกัน
อืม ใช ไปไหนด้วยกันกินข้าวด้วยกันซื้อกุ้ง
กินข้าวด้วยกันทำกิจกรรม
ซื้อกุ้งมากินด้วยกัน
ไปเออ ไปสวนไปไร่ด้วยกัน
นั่นไง ใช่